สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Coffee เตชิตะวิจิตรกิรพงษ์ทางอมรินทร์ทีวีออนไลน์นะครับวันนี้ผมอยู่กับ รถรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Toyota นะครับ All New Toyota Yaris Ativ ตัวใหม่นะครับอ่าอันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะเขาเปิดมาด้วยกันทั้งหมดสี่รุ่นนะครับก็คือมีทั้งรุ่นของ Sport รุ่นของ Smart Premium แล้วก็ Premium Luxury นะครับสี่รุ่นด้วยกันตอนนี้ผมอยู่กับนี่เลยคันสีแดงร้อนแรงนะครับอันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปดูครับว่าด้านหน้าของเขาภายนอกของเขาเป็นยังไงกันบ้างไฟหน้าของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี นะมี Daytime Running Light ด้านหน้าด้วยเป็นไงไฟหน้าโฉบเฉี่ยวมาสวยเนาะ กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับเป็นแบบดำเงาสวยงามเลย อ่าแล้วก็ มีกล้องตรงนี้เป็นกล้องนะครับแล้วก็มีโลโก้ของ Toyota กระจังหน้าผมว่าเขามี ความหรูๆนะเหมือนได้ อะไรอะเหมือนครอสผสมกับ แคมรี่นะเล็กๆนะครับแล้วตรงนี้โอ้โหตรงนี้แบบ ใหญ่ๆมากเลยแหลมพุ่งออกมาเหมือนเขี้ยวเลยครับ แต่ก็ดีครับเท่ดีครับสวยงาม ล้อแม็กตัวนี้ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นตัวพรีเมียมนะราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ สำหรับล้อที่ได้ตัวนี้จะเป็นล้อ แม็กแบบ two-tone นะครับล้อขอบสิบหก รัดด้วยยางหนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบหกนะครับ มีแบตหกสิบปีของโตโยต้าด้วย กระจกข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถครับแล้วก็มีไฟเลี้ยว ด้านล่างมีกล้องแสดงว่ามีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับตัวนี้ ที่จับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมี Keyless Smart Entry ตรงนี้นะ body ของเขาจะเป็นแบบ fastback นะ มันจะค่อนข้างแบบสปอร์ตอะเพรียวข้างหลังนิดนึงครับเห็นไหม ด้านหลังมันจะเพรียวๆหน่อย เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับต้องบอกว่าโหในรถแบบนี้ให้ดิสเบรกมาสี่ล้อนี่ต้องบอกว่า ใจป้ำมากตัวนี้เป็นตัวรองท็อป ด้านบนเราจะเห็นว่าเป็น shark fin นะครับ ถ้าเป็นตัว สปอร์ตที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย จะได้เป็นแค่ เป็นเสาอากาศด้านหลังนะครับไม่ได้เป็นครีบฉลามเนาะ ดูด้านหลังด้านหลังเป็นไฟแบบ แอล อี ดี เต็มระบบ ไม่มีหลอดไม่มีแบบหลอดเลยนะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด อ่า ตรงนี้ เป็นสีดำเงาครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นดำด้านนะ เมื่อกี้ที่เราเห็น ด้านล่างเป็น diffuser มีไฟทับทิมสองจุด สวยงามท่อเสียอยู่ฝั่งขวาครับ แล้วก็แบต Yaris Ativ ตรงนี้ ไฟเลี้ยวด้านหลังของเขาคือเป็น sequential light ด้วยนะครับ แบบไฟวิ่ง โอ้โห เปิดมาดีมากๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านในของตัวรุ่นรองท็อปกันบ้างนะครับ อ่า เบาะยังเป็นปรับมือธรรมดานะครับ manual นี่สำหรับตัวนี้มาตรวัดจะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว อ่า แล้วเป็นแอร์แบบดิจิตอลด้วย เกียร์ออโต้ คือจะมีความแตกต่างกับตัวเริ่มต้นอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ detail นะ หน้าจอกลางตรงนี้เป็นขนาด เก้า นิ้วนะครับ แต่วัสดุการตรงคอนโซลเนี่ยคือเหมือนกันสีเดียวกันด้วย เป็นสีน้ำตาลเข้มๆ สีเขาก็สวยดีอ่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ อ่า ตรงแผงควบคุมตรงนี้เป็นเหมือน gloss black นะ แต่เขามี texture แบบเหมือนหลามข้าวเหลี่ยม เออเขาเรียกนะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ เป็นให้มันเป็น feel feel texture แบบไล่ fade มานิดๆด้วย แต่ด้านข้างนี่คือแข็งหมดนะ แต่ตรงนี้บุครับ ตรงที่เท้าแขนเป็นบุนุ่ม แต่มันไม่ได้นุ่มมากนะครับ เป็นเหมือนบุด้วยวัสดุหนัง ตรงนี้เหมือนกัน โอเค ภายในด้านหน้า อันนี้อ่ะมีกล้องครับ กล้องบันทึก กระจกไม่มีฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้มีบานใหญ่ด้วย นี่ เป็นกระจกบานใหญ่แต่มีฝั่งเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นมีฝั่งเดียวเหมือนกัน แต่เป็นบานเล็กแบบปกติ อันนี้เป็นเหมือนแบบกระจกสะท้อนแบบ panoramic นะครับ เก๋ดีนะครับวันนี้ แล้วก็มีไฟ โอเค อันนี้เขาไม่ได้เปิดไว้มันก็ไม่ติด อันนี้เหมือนกันที่เก็บแว่นครับ อ่า ตรงนี้ manual นะ ตัวรองท็อปเป็น manual นะครับ เบาะหนังแต่เบาะหนัง ผมว่าวัสดุเขาดีอ่ะ สวยดี วัสดุของของเบาะหนังอันเนี้ยครับ คือนุ่มด้วยแน่นด้วยนะครับ แล้วก็ texture ผิวสัมผัสดีมากอ่ะ ผมชอบอ่ะ เนี่ย มันเป็นเบาะหนัง แต่ว่าแซม อันนี้ตรงนี้มีผ้าแซมนิดนึงนะครับ ด้านตรงนี้จะเป็นลายผ้า ประมาณนี้ครับ ภายในของตัวรองท็อปนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างครับ อืม ตัวนี้มีแอร์หลังด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ด้านล่าง โห มีแอร์หลังมาให้ด้วยผู้โดยสารตอนหลังเป็นเบาะแบบ เหมือนเป็นเบาะหนังเหมือนกันครับ แล้วก็แซมด้วยผ้า นี่เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะครับ ว่าผมจะนั่งแล้วเป็นยังไงเนาะ โอเค ปุ๊บ ผมสูงประมาณร้อยกับร้อยแปดสิบนะ โอ้ ผมว่าตรงนี้ผมเตี้ยไปนิดนึงอะครับ ต้องก้มนิดนึงต้องระวังนะแต่ว่าผมด้านหน้าเมื่อกี้ผมเลื่อนเบาะมาเยอะนะ ผมเป็นคนที่ขายาวเวลานั่งด้านหน้าเนี่ยจะเลื่อนเบาะมานิดนึง ซึ่งจริงมันไม่ได้เล็กนะครับ แต่ว่าผมมาเลื่อนมาเยอะเองนะครับ ไม่ได้เลื่อนกลับเนาะ จริงๆเนี่ยนั่งได้ ไม่มีปัญหา ส่วนศีรษะ ถ้าเป็นศีรษะ headroom สบายเหลือๆ แล้วก็ ก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยอ่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ คือเขาให้มาดีจริงๆนะครับ แบบของเขิง ตรงนี้ที่วางแก้วเขาใส่ใจกันที่วางแก้วมากเลยโตโยต้า ที่วางแก้วหลายจุดมากเลยอ่ะ สบายเลยเหมาะกับคนไทยมากๆ คนไทยเราต้องมีกาแฟมีชากินเวลาเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นการมีที่วางแก้วนี่ ถือเป็นฟังก์ชันล้ำค่าจริงๆ โอเคครับผมว่าข้างในก็ดีไซน์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวรุ่นย่อยอื่นกันบ้างดีกว่าครับผม ตัวสปอร์ต สีเขาส้มสวยๆดีนะผมว่านะ ดูดิ เท่ดี เพราะนี่เป็นมีแบบตัวฉลอง หกสิบ ปีของโตโยต้าด้วยนะครับ โห สีโดนเหลือบแสงสวยมาก เครื่องยนต์ของเขาเป็นขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ก็สิบสี่แรงม้านะ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรของแรงบิด ผ่านมาตรฐานยูโรไฟเรียบร้อย มีด้านท้าย อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำ เป็นพลาสติกสีดำ เดี๋ยวมาดูภายในของตัวเริ่มต้นกันบ้างดีกว่า โอเค ล้อแม็กของตัวสปอร์ต ล้อแม็กเป็นล้อ สิบหก นะ ยาง หนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบหก เป็นลาย two-tone นะครับ อ่าเสาอากาศหลังยังเป็นเสาอากาศนะครับ ไม่ได้เป็นครีบฉลามนะ เป็นเสาอากาศ เสาอากาศหลัง มาดูข้างในตัวสปอร์ตไงครับ ตัวสปอร์ต ตัวเริ่มต้นภายในเป็นเบาะผ้า ไม่ใช่เบาะหนังนะครับ เป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้ เป็นเบรกมือแบบดึงนะ แล้วก็ มาตรวัดเป็นเข็มไมล์ไม่ใช่ดิจิตอล นี่ มาตรวัดเป็นเข็มไมล์ เดี๋ยวผมลองปิดประตูก่อน ภายในส่วนใหญ่ ตรงนี้เป็นพลาสติกแข็ง แต่ตรงนี้ยังเป็นบุนุ่มนะครับ แม้แต่ตัวเริ่มต้นก็บุนุ่มมาให้ด้วย อ่า ดู อ้าว อันนี้กระจกแต่งหน้าบาน ปกติไม่ได้บานใหญ่นะ แล้วฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้ไม่มีเหมือนกันอ่ะ แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายเขาบอกสำหรับเอ่อของผู้หญิงแล้วก็ first jobber นะครับ ที่เพิ่งทำงานมีลูกเล็ก ตรงนี้ ภายในเป็นเบาะผ้าส่วนนี้เป็นสีน้ำตาลเกียร์ออโต้ครับ คันเบรกมือไม่ใช่ไฟฟ้า ตรงนี้เป็นแบบปกติ manual โอเค นี้ภายในรุ่นสปอร์ตจะประมาณนี้ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทุกตัวเป็นเครื่องเดียวกันนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตร โอเค นี่ในส่วนของทางด้านหลังด้านหลังก็จะประมาณนี้ รถแบบนี้ไม่มีแอร์หลังนะครับ เป็นเบาะผ้า โอเค อ๋อแต่ที่วางแก้วเขาเยอะนะข้างหลังตรงพัน แผงหลังก็มีที่วางแก้วเหมือนกัน โอเค สำหรับตัวนี้จะเป็นตัว ของ New Yaris ตัว เริ่มต้นนะครับ ก็คือตัวสปอร์ตแต่ว่าทำไมมันเท่ทำไมมันดูสวยนะครับ เพราะว่าเขามากับชุดแต่งเทสโตซึ่งในแพ็กเกจของทาง All New Toyota Yaris Ativ ตอนนี้ครับก็จะมีตัวเปิดตัวชุดแต่งด้วยนะน่าจะเป็นชุดแต่งเทสโตเท่ๆแบบนี้เลยนะ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ชุดแต่งจะราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ มีชุดสเกิร์ตหน้า กันชนหน้า เออชุดสติกเกอร์ สเกิร์ตกันชนหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง แล้วก็สปอยเลอร์หลัง อ่า อันนี้ก็รวมกันแล้วนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน รวมกับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท จะได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลย ด้านล่างก็จะดู สปอร์ตดูบึกบึนมากขึ้นนะครับ ไม่ได้ล้อแม็กนะ ล้อแม็กยังเป็นตัวเดิมนะครับ เหมือนอย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัว สปอร์ตนะครับ เป็นตัวเริ่มต้น เพราะฉะนั้น นี่มาตรวัดก็จะเป็นดิจิตอลเอ้ยขออภัยครับ มาตรวัดก็จะเป็นเป็นเรือนไมล์อนาล็อกปกตินะ จอกลางก็จะเล็กกว่ารุ่น บนขึ้นไปนะครับ อ่า เบรกมือก็จะเป็นเบรกมือแบบเบรกมือดึงเหมือนเดิมนะครับ อ่า แต่ว่าได้ชุดแต่งเท่ๆแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่เป็นชุดแต่งเหมือนกัน เป็นชุดแต่ง ลัสโซ่นะครับต้องขออภัยไม่แน่ใจว่าอ่านลัสโซ่หรือลัสโซ่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ถูกติดตั้งอยู่ในตัว รองท็อปคือตัวพรีเมียม ราคาตัวรถเนี่ยหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ส่วนนี้ชุดแต่งจะราคาสูงกัน สองพัน บาทประมาณ สองพัน นะครับ ตอนนี้ชุดแต่งตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ตัวนี้ติดตั้งอยู่ในรุ่นพรีเมียม นี่เป็นสเปคของเครื่องยนต์นะ ของเขาตามใบก็คือเคลมอยู่ที่ สี่จุดสาม ลิตรต่อร้อยกิโลก็ประมาณ ยี่สิบสาม กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดเอาเรื่องทีเดียว เป็นเครื่องธรรมดานะครับ เป็นเครื่อง เอ็น เอ ไม่มีเทอร์โบและไม่ใช่ระบบไฮบริดนะ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม เครื่องยนต์รหัส สาม เอ็น อาร์ วี อี นะครับ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ภายในตัวนี้ก็เป็นพรีเมียมเป็นตัวพรีเมียมเหมือนปกติครับคือชุดแต่งเนี่ยจะแต่งแค่ภายนอกนะสี่ชิ้นแต่ข้างในก็เนี่ยครับวัสดุอะไรเป็นตัวเดียวกับตัวพรีเมียมเลย สวยดีนะภายใน นี่ช่องอะไร อ๋อโหเหมือนวางของเหมือนวางเหรียญวางการ์ดได้นะ มีไฟด้วยครับ ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะเหมือนเรืองแสงนะผมเหมือนไฟไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า เก็บของมินชัก นี่ครับตัวพรีเมียมจะมีแอร์หลัง รูปทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม อ่าแล้วสีขาวตัวนี้ครับเป็นรุ่น Premium Luxury นะเป็นรุ่นท็อปสุดของเขาเลยครับราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภายนอกก็จะ มันก็จะคล้ายๆกับตัวอื่นนะครับ กระจังหน้าเหมือนกันนะครับเป็นวัสดุสีดำเงาเหมือนกันนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาตรงนี้เป็น เป็นคิ้วสีดำอ่ะแล้วมันก็ตัดทำให้เขาดูแบบ ดูดุดันดีนะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ตัวนี้มี high beam ด้วยครับตัวท็อป auto high beam อ่าแต่นี่ครับกระจกข้างเป็นสีดำครับไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะมีไฟเลี้ยวกระจกข้างแบบ แอล อี ดี ราคาตัวนี้ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับอย่างที่บอก ล้อแม็กเป็นตัวเดียวกัน ที่เปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถครับมี smart key entry แล้วก็แบบ ตัวหกสิบปีเป็นสีขาวนี่เหมือนตัว มันตัดกันทำให้ดูเหมือนตัวฉลองหกสิบปีตัวพิเศษของโตโยต้าเลยนะของรุ่นรุ่นฉลองพิเศษเขา ล้อแม็กเป็น two-tone ตัวเดียวกันครับขอบสิบหก อ่าเป็นไซส์เดียวกันเลย เป็นยางโยโกฮาม่านะ โอ้โห แล้วก็ เหมือนตัวท็อปกับตัวรองท็อปอะครับจะมีโครเมียม trim ในการตกแต่ง เป็นที่ เสากลับแบบครีบฉลามนะครับ shark fin ด้านหลัง แล้วก็เนี่ยครับตรงนี้ครับเป็นสีดำเงาคือเหมือนตัว Premium Luxury กับตัวพรีเมียมเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ในส่วนของออปชันนะแต่ว่าดีไซน์ภายนอกเนี่ยค่อนข้างเหมือนกัน น่าจะหาจุดต่างไม่ได้สำหรับในตัวสองรุ่นนี้ น่าจะมีการแตกต่างที่รายละเอียด detail ต่างๆนะครับอันนี้อ๋อ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้ว นี่ครับ ภายในสีแดง อย่างสวย อันนี้อยู่ในรุ่น Luxury นะรุ่นเกรดพิเศษของเขานะครับ ยังไงเบาะแดง เป็นหนังล้วนนะครับเดินได้โอ้โห โคตรเท่เลย สีแดงเท่มาก อ่าแต่เบาะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับยังปรับมือเหมือนเดิม โอเค ตรงนี้เป็นแผงควบคุมต่างๆพวงมาลัยเหมือนรุ่นอื่นนะครับ มาตรวัดเป็นเจ็ดนิ้ว จอกลางเก้านิ้วเหมือนกันฮะ มาดูกระจกแต่งหน้าดีกว่าปึ๊บ อาหาแบบยาวครับผมโหเต็มตาเลย ฝั่งนี้ล่ะ ถ้าตัวเกรดพรีเมียมมีไหม ไม่มีเหมือนกันครับ เอ๊ะ แปลก ไฟตรงนี้น่าจะเป็น แอล อี ดี นะครับ สีขาว แต่ตัวท็อปแล้ว ตรงนี้ก็ยังไม่ออโต้นะครับ ยังเป็นปรับมือเหมือนเดิม โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เข้าใจได้ แล้วก็มีกล้องบันทึก เหตุการณ์ให้นะครับ ด้านหน้า โห แต่ผมชอบสีแดงเขาอะ สีแดงเขาดูดีนะ โอ้ตรงนี้มีไฟเรืองแสงด้วยครับ ที่เก็บของ เนี่ย เห็นไหมครับ เป็นไฟเรืองแสง ก็สวยอะ ตกแต่งตรงนี้ก็เป็น trim ด้วยโครเมียมครับ สวยงาม เฮ้ย สีแดงเขาสวยมากเลยนะ มีเบรกเบรกมือออโต้ครับ auto brake hold อ๋อ แล้วก็มีไฟ ambient light ตรงนี้ครับ เปลี่ยนได้ หกสิบสี่ เฉดนะครับสำหรับ ในรุ่นท็อปนะ โอ้โห เปลี่ยนได้โคตรเยอะ ลูกเล่นโตโยต้าใส่มาแบบ โอ้ เอาไปเลยเต็มๆครับความสวยงามความเก๋ ที่เก็บของ ไม่ได้ใหญ่ตื้นๆครับ แต่ว่ายาวที่เก็บของ ประมาณนี้ อืม เฮ้ยแต่สีแดงผมว่าเข้าอ่ะ ดูสวยเลย สีแดงดูสวยเลยครับ เกียร์อัตโนมัติ อืม โอ้ มี พี เอ็ม สองจุดห้า แสดงว่ามี ตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของช่องแอร์ด้วยนะ ของแอร์ด้วยนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่ พี เอ็ม สองจุดห้า หน้าจอโอ้โห interface เขาเหมือนเขาปรับมานะ สวยขึ้นเลย หน้าจอชัดมาก ตอนนี้หน้าจอชัดแบบ สู้ จอของแบรนด์จีนแล้วนะครับเนี่ย ชัดครับ แล้ว touch โอเคด้วย ห้องอาจจะมีหน่วงๆนิดหน่อย ไม่ได้ลื่นมาก แต่ว่าความชัดหรือความละเอียดหน้าจอผมว่าได้เลย ต้องลองดูกล้องครับ อันนี้น่าจะยังไม่เห็นต้องสตาร์ทรถแล้วลองดู โห เฮ้ยแต่ผมชอบเบาะแดงเบาะแดงสวยอะดูดิ สวยไหมเบาะแดง สีเขาสวยครับ คือเขาไม่ได้แดงแป๊ดแต่เขาแดงแบบ มันแดงแบบแดงแดงเหมือนเลือดนก แต่มันไม่ได้เข้มเหมือนเลือดนกแบบเหมือนสมัยก่อน ที่มันจะจะดูแบบหม่นๆหน่อยแต่ แต่อย่างเงี้ยมันดูแบบ แดงดูดีอะครับผม โอเค อันนี้ผมพาดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคันจริง หรือมีโอกาสได้สัมผัสลองขับ แล้วผมจะมาลองเล่าให้ฟังใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็พาชมคร่าวๆนะครับสำหรับ All New Toyota Yaris Ativ เปิดตัวใหม่ล่าสุดวันนี้แหละ ก็คือวันนี้ผมพาชมรอบๆประมาณนี้ภายนอกภายใน ประมาณนี้ ตอนนี้ผมอยู่ใน All New Toyota Yaris Ativ ตัวใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองขับ อันนี้ผมอยู่กับคุณหนิงที่คอยแนะนำในการขับนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราด่านแรกเป็นอะไรครับคุณหนิง
ตรงนี้จะเป็นสถานีแรกนะคะ เราจะทดสอบในเรื่องของ Pedal Miss Operation Control นะคะเป็นระบบที่ช่วยเวลาที่เราเหยียบคันเร่งผิดพลาดค่ะ
อืม ครับเผื่อเราเผลอกดเข้าไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นผู้ฝึกมองว่ามันไม่ได้แค่แบบเราเผลออย่างเดียว
อืม
อย่างบางคนมีโรคประจำตัว อย่างเงี้ยอยู่แบบอยู่ๆหมดสติ
ครับ อ่าฮะ
เหยียบคันเร่งผิดพลาดคือเหยียบคันเร่งอย่างรวดเร็วแล้วก็เต็มแช่เท้าอยู่ที่คันเร่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปได้อีกนิดนึงค่ะ
อ๋อ โอเค
อ่าหยุดรถเลยนะคะอันนี้เราก็พร้อมนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นกำแพงเนาะ
โอเคครับ เป็นอุปสรรคด้านหน้านะ ที่แบบสมมุติเราอยู่อย่างนี้แล้วเราเผลอใช่ไหม
ใช่ค่ะเผลอก็คือเหยียบคันเร่งสุดเลยนะคะ
ครับ ครับ
ไปค่ะ สัญลักษณ์
โอ้
หน้าไม้ก็จะเอ่อทำงานด้วยนะคะอ่ะเหยียบเบรกไว้
โอ้ อ่าเราก็เหยียบเบรกค้างใช่ไหม
ใช่ค่ะเข้าเกียร์ถอยค่ะ
โอเค เขาหยุดได้ระยะดีเหมือนกันนะครับคือหมายถึง
ค่ะเออเหยียบอ่ะเข้าเกียร์ถอยได้เลยค่ะ
โอเค
ต้องบอกว่าทำงานแบบเบรกแบบหัวทิ่มหัวตำอ่ะ
คือเอาให้อยู่
อยู่แน่นอน
แต่เมื่อกี้ตอนผมนั่งหลังคือก็เฮ้ยกระชากสะดุ้งเหมือนกันเพราะว่าเบรกคือไม่งั้นมันไม่ไม่งั้นมันไม่อยู่ใช่ไหม
ตกใจเหมือนกัน ใช่ค่ะตรงนี้เราจะลองนะคะตรงนี้จะเป็นสถานี wet brake ค่ะ
ครับ
ลองในเรื่องของระบบ
โอเค
เอ บี เอส ที อาร์ ซี แล้วก็ วี เอส ซีค่ะเชิญ
โอเค ผมไปเลยป่ะ
ไปได้เลยค่ะความเร็วยี่สิบ
โอเคครับ
เดี๋ยวครูฝึกให้เบรกเบรกนะคะ
ครับ
เบรกเลยค่ะเต็มแรงเหยียบค้างไว้ให้รถหยุดนิ่งนี่คือ เอ บี เอสนะคะ
โอเค ไม่เสียทรงตัวเลยนะ ไม่เสียอาการเลยนะ
นะคะแล้วก็ช่วยป้องกันล้อล็อกเวลาเราเบรกกระทันหันทำให้เราสามารถหักหลบสิ่งกีดขวางได้ด้วยนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ
ต่อไปดูระบบ
ดีมาก
ที อาร์ ซี ออกตัวสุดคันเร่งได้เลยค่ะ
โอเคไป
ระบบนี้ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีเวลาเราออกตัวบนพื้นที่ลื่นค่ะออกตัวง่ายขึ้นอันนี้
อ๋อแล้วก็
วี เอส ซี ทำงานแน่นอนแต่เห็นไหมคะเรายังสามารถควบคุมรถได้ในขณะที่รถเสียอาการนะคะอันนี้เป็นระบบที่ทำงาน
อ่า เหมือนระบบเขาช่วยให้เราประประคองรถเอาไว้ได้อะครับ
ค่ะ
นี่คือล้อฟรีเต็มๆนะ แต่ว่าเหมือนเขามีการจับจังหวะใช่ไหมในการทรง balance รถ
ใช่ค่ะนะทำให้คนขับควบคุมรถง่ายนะคะเวลาที่รถเสียอาการนั่นเองอันนี้เป็นการเข้าโค้ง
ครับ อืม อืม
cornering ค่ะนะคะดูในเรื่องของมุมมองนะคะเข้าโค้งความเร็วไม่ได้เยอะมากนะคะสามสิบอ่ะเสร็จแล้วตรงไปค่ะเราจะเข้าสถานีต่อไปนะคะ
เดี๋ยวดูนะ อืม
slalom แล้วก็ lane change นะคะความเร็วที่หกสิบค่ะดูการทรงตัวของรถดูความคล่องตัวของพวงมาลัยเชิญค่ะสลับซ้ายขวาซ้ายไปเรื่อยๆค่ะมองไกลๆเลี้ยวเยอะๆนิดนึงค่ะนั่นแหละค่ะเอา lane change หักหลบไปทางซ้ายนะคะ
โอเค
แล้วก็ตรงนี้ลดความเร็วเลี้ยวขวาหลัง barrier ค่ะ
ครับ
เราจะขึ้นคอสะพานค่ะเป็นการจ้ำคอสะพานนะคะด้วยความเร็วสามสิบดูในเรื่องของความนุ่มนวลของช่วงล่างนะคะ
อืม ช่วงล่างของเขาด้านหน้าเป็น MacPherson strut เนาะแล้วข้างหลังเป็น torsion beam นะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าเขาเซตมาเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ต่อไปจะเป็น
โอเค
Special Road ค่ะความเร็วก็อันนี้คันข้างหน้าเราเจอเราก็กด resume ได้นะคะถ้าความเร็วต่ำกว่าสามสิบเนี่ยค่ะกด
อ๋อโอ เค
resume ได้ไม่เจอไม่เจอไม่เป็นไรไม่เจอเราใช้คันเร่งของเราก็ได้ค่ะความเร็วยี่สิบไปก็ได้ค่ะ
ไม่เจอแล้วไปเลย ผมว่าผมว่าช่วงล่างเขาออกแนว firm ๆเนาะมันไม่ได้แบบนุ่มๆแบบนุ่มนิ่มเกินไปอ่ะ
ค่ะแล้วก็ห้องโดยสารเงียบเงียบขึ้นค่ะต้องบอกงี้เลยห้องโดยสารเงียบขึ้นนะคะอย่างเงี้ยทางขรุขระอย่างเงี้ยค่ะปกติจะต้องเสียงดังโครมครามนะอันนี้
อืม ครับ อืม
เงียบกริบนะคะ
ผมว่าช่วงล่างขับลองขับอย่างนี้คือผมรู้สึกมันโอเคนะช่วงล่าง ต้องไปเผื่อมีโอกาสลองขับยาวๆ
อืม
โอเคครับ
นะคะนี่ค่ะเป็นการทดสอบสั้นๆ
ขอบคุณนะครับคุณเอง